สู้ด้วยใจไปด้วยกัน สถานีวิทยุศึกษา FM เก้าสิบสอง MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้พิการต้นแบบ ที่พร้อมจะตีแผ่ความสำเร็จของชีวิต กับดิษฎาพันธ์ บุตรกุล และดอกเตอร์เอกชัยเจริญชัยมงคล
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันทางสถานีวิทยุศึกษา FM เก้าสิบสอง MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่าน ไปฟังเรื่องราวในแวดวงของคนพิการ กับดรเอกชัยเจริญชัยมงคลและผมดิษราพันธ์บุตรกุล ซึ่งเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ฟังครับเมื่อวานนี้นะครับเราได้พูดคุยกับคุณพชร ด่านประภาหรือน้องปอนกันไปแล้วนะครับถึงสาเหตุของความพิการทางสายตาที่เกิดขึ้นจากเด็กวัยรุ่นที่มีสายตาปกติกลับกลายเป็นเด็กที่อยู่ในโลกของความมืดกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรายังอยู่กับคุณพชร ด่านประภาหรือน้องปอนกันต่อนะครับเราจะมาพูดคุยถึงชีวิตหลังจากเกิดความผิดปกติทางสายตาแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างในขณะที่ต้องต่อสู้เพื่อให้ได้เข้าศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นอะไรเป็นแรงบันดาลใจน้องปอนเองจะต้องปรับตัวอย่างไรในการใช้ชีวิตสังคมไทยให้ความช่วยเหลือเขาอย่างไรและตัวเขาเองนะครับตอบแทนสังคมอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังกันได้ในรายการพร้อมๆกันนะครับ น้องปอนครับหลังจากที่น้องปอนก้าวข้ามผ่านปัญหาต่างๆทำให้น้องปอนเนี่ยเข้าไปศึกษาในคณะที่ตัวเองอยากได้แล้วนะครับการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยครับกับการใช้ชีวิตในระดับมัธยมศึกษาเนี่ยแตกต่างกันไหมครับ
แตกต่างกันไหมผมว่าแตกต่างพอสมควรเลยครับเพราะว่ามันโตขึ้นนะครับแล้วก็เพื่อนที่มาเรียนด้วยกันเนี่ยก็หลากหลายที่นะครับผมก็เป็นคนตาบอดคนเดียวอยู่ในรุ่นนั้นไงครับทุกคนก็จะไม่เข้าใจคนตาบอดไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงกับคนตาบอดผมพูดตัวแล้วผมแอบนอนร้องไห้เลยเพราะว่าเพื่อนไม่เข้าใจเรามีวันหนึ่งทำงานกลุ่มอะครับแล้วเขาก็ถามว่าเราอยากทำอะไรบ้างผมก็เลือกเลยนะผมคิดว่างานตัวเนี้ยเราทำได้ก็คือการเขียนสคริปต์ครับ
ครับ
ก็เลยพยายามที่จะเข้าหาเพื่อนมากขึ้นครับ บอกเพื่อนว่าเราทำอันนี้ได้นะ เราขอทำได้ไหม แล้วก็เทคนิคของผมอันนี้แชร์เผื่อน้องๆอยากเอาไปใช้แล้วถ้าเป็นน้องๆหรือเพื่อนๆหรือพี่ๆจะเอาไปใช้นะครับ เราควรรู้ว่าเราทำอะไรได้ครับ แล้วเรารีบชิงอันนั้นมาทำครับ เพราะว่าการที่เราทำอะไรได้แล้วมันออกมาได้ดี มันจะทำให้เพื่อนในทีมเราเชื่อใจเรามากขึ้นครับ ในการที่จะมอบงานให้เราทำ
เพื่อนในชั้นเรียน เยอะไหมครับ
สามสิบห้าคนครับ
เราเป็นคนตาบอดคนเดียว
ใช่ครับ
ใช้เวลาปรับตัวปรับใจทั้งเราและเขานานไหมครับกว่าทุกอย่างจะเริ่มเข้าใจกันระหว่างเพื่อนและเราครับ
ประมาณหนึ่งเทอมเต็มๆเลยครับ คือมันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องเรียน มันก็จะมีเรื่องอื่นๆเข้ามา อย่างนิดอย่างหน่อยครับ อย่างที่รู้ครับว่าคนตาบอด ถ้าสมมติเราเดินกับเพื่อนเนาะ เราก็จะให้เพื่อนช่วยพาเราเดิน บางทีเราก็รู้สึกบั่นทอนตัวเองครับว่าเกี่ยงกันพาเดินอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีอารมณ์แบบเนี้ย แล้วเนื่องจากผมอะไปเรียนองครักษ์ใหม่ๆอะ ผมไม่สามารถเดินเองได้เลยอะไรเงี้ย เราก็ต้องพึ่งพาเพื่อนโดยตลอดเนี่ย มันก็ทำให้เราอึดอัดบ้าง มันก็จะมีเรื่องยิบย่อยยิบย่อยเข้ามาหลายๆอย่างครับ ประมาณหนึ่งเทอมเต็มๆมันถึงจะลงตัวครับ
น้องปอนครับ หลังจากที่น้องปอนเข้าไปอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยแล้วนะครับ สืบเนื่องจากมัธยมนะครับ น้องปอนเป็นเด็กกิจกรรมนะครับ เข้าไปอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยแล้ว น้องปอนเองทำกิจกรรมต่อไหมครับ
ยังคงทำอยู่ครับ แต่ทำเป็นนอกรั้วมหาลัยครับ อันนี้ผมต้องพูดตรงๆเลยว่ามสว คนพิการที่เป็นคนพิการทางสายตาเนี่ยเรียนน้อยครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอะความเข้าใจ ย่อมมีน้อยตามครับ มสว อย่างเงี้ยไม่ได้เอื้อในการทำกิจกรรมมากนักครับ ผมก็เลยเน้นทำกิจกรรมนอกห้องเรียนครับ
ลองยกตัวอย่างกิจกรรมนอกรั้วมหาลัยได้ไหมครับว่าปอนเคยทำอะไรบ้างอะครับ
ได้ครับ ตอนนี้ผมก็ยังทำอยู่นะ เป็นเลขาชมรมเยาวชนตาบอดไทยนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในทีมบริหารที่เข้าไปอยู่ในสภาเด็กและเยาวชนแห่งชาติครับ แล้วก็ประกวดแผนนวัตกรรมเพื่อสังคมเนี้ยของ ยู เอ็น ดี พี อย่างเงี้ยครับ ก็มีไปแข่งมา
อืม น้องปอนครับ น้องปอนเข้าไปอยู่ในมหาวิทยาลัยแล้วครับ สิ่งอำนวยความสะดวกที่เขามีให้กับเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหอพัก เรื่องของการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยนี่เป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้ตอบเลยว่า ดีพอสมควรครับ มีความเตรียมพร้อมที่จะ support คนพิการพอสมควรเลยครับ
ครับ
อาจจะมีบางอย่างที่ตะขุกตะหักบ้าง แต่โดยรวมถือว่าดีครับ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์
อืม
ดี เอส เองที่คอยแปลงไฟล์ สมมติเราได้ไฟล์ พี ดี เอฟ จากอาจารย์มาเนี่ย เราก็จะให้พี่เจ้าที่ช่วยแปลงไฟล์ให้เราเนี่ยครับ หรือไปสอบในห้อง ดี เอส เนี่ย ก็มีคอมให้สอบบริการดีครับ ส่วนเรื่องกายภาพ ถ้าภาพรวมอ่ะผมถือว่ายังกลางๆครับ
เมื่อครู่ปอนเล่าว่ายังมีนักศึกษาพิการในมสวค่อนข้างน้อย เท่าที่ปอนรู้ณปัจจุบันมีประมาณกี่คนนะครับ และมีผู้บกพร่องทางการเห็นเยอะไหมครับ
ถ้าผู้บกพร่องทางการเห็นนะครับ เท่าที่เรียนอยู่ตอนนี้สองคนครับ ก็คือมีผมกับรุ่นน้องอีกคนหนึ่งครับ อย่างที่ผมบอกอะผมได้ไปปลดล็อกคณะเนี่ยครับ ก็เลยมีรุ่นน้องตาบอดเข้ามาเรียนต่อจากผมอีกสองคนครับ แต่อีกคนหนึ่งยังไม่เริ่มเรียน เริ่มเรียนตอนสิงหาครับ เท่ากับตอนนี้มีอยู่สองคนครับ
น้องปอนครับ แล้วผลการเรียนของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ผลการเรียนเหรอครับ ถ้าตอนมัธยมครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างสูงครับ ก็คือ สามจุดสี่ สามจุดห้า ครับ แต่พอมาเรียนในระดับมหาลัย ซึ่งเราต้องยอมรับว่ามันแอบยากขึ้นครับ แล้วก็ในช่วงแรกเราต้องปรับตัวด้วย ก็เลยได้ประมาณสามต้นๆครับ สามจุดหนึ่ง อะไรเงี้ยครับ ซึ่งเทอมล่าสุดผมได้เกรดเฉลี่ยรวมอยู่ที่ สามจุดหนึ่งแปด ครับ
ก็ยังถือว่าอยู่ในค่อนข้างสูงอยู่นะครับ
ครับ
ปอนครับวิชาอะไรในมหาวิทยาลัยที่ปอนเรียนได้ดีและปอนชอบอะครับ
อาจจะเป็นวิชา Action มันเป็นวิชาที่ให้ผมได้ไปลองช่วยธุรกิจ เอส อี ที่อื่นครับ เหมือนให้เราเข้าไป action ดูว่าเราสามารถเข้าไปช่วยอะไรได้บ้าง ซึ่งตอนนั้นอะผมเลือกเป็นสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยครับ ไปช่วยเหลือเรื่องการ rebranding น้ำมันเขียวของร้านอาสาวดีคลินิกครับ ผมก็ได้ไปช่วยในการ rebranding ตัวน้ำมันเขียวครับ แล้วก็ลองออกไปจำหน่ายดูก็สามารถจำหน่ายได้ครับ ช่วยสร้างรายได้คืนสู่ตัวสมาคมด้วยครับ
ปอนครับอยากให้ปอนคอมเมนต์เกี่ยวกับสื่อและวิธีการค้นคว้าหาความรู้ด้วยตัวเองอะครับในมหาลัยปอนทำได้ไหมครับและลำบากไหมครับ
ถ้าเป็นห้องสมุดของมหาลัยเอง ผมยอมรับเลยว่าผมแทบจะไม่ได้เข้าเลยครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะใช้คอมพิวเตอร์ส่วนตัวในการค้นหาข้อมูล ถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากมากครับ ก็คือสามารถเข้าถึงได้ครับ
แล้วน้องปอนครับ วิชาไหนบ้างครับที่น้องปอนคิดว่ามันยากแล้วก็เราเข้าไม่ค่อยถึงนะครับในรั้วมหาวิทยาลัย
ถ้าของผมก็จะมีอยู่สามตัวครับที่ยากแต่ก็ผ่านทั้งหมดแล้วนะครับ วิชาแรกก็คือบัญชีครับ วิชาที่สองก็คือ Finance ครับ วิชาที่สามคือภาษีครับ
ครับ
ถามว่ามันยากตรงไหน เรื่องตัวเลขไม่ยากเท่าไหร่ครับ มันจะยากตรงที่ว่ามันจะมีบางช่วงบางตอนที่ต้องเปิดตารางอย่างนี้ครับ ซึ่งมันยิบย่อยมาก มันทำที่ตอนสอบเราอาจจะทำไม่ทันเนี่ยครับ แต่ว่าอาจารย์ช่วย ถ้าเป็นวิชาคำนวณเนี่ยอาจารย์จะเพิ่มเวลาให้ครับ
น้องปอนครับ เมื่อเราเจอปัญหาแล้วว่ามันยากนะครับ เรามีวิธีปรับตัวเองหรือว่าทำให้ตัวเองผ่านไปได้ยังไงครับ
หนึ่งเลยผมจะตั้งใจฟังในห้องมากเลย ถ้าเป็นวิชาอื่นเนี่ยผมอาจจะมีวกแวกบ้างนะ เพราะมันสามชั่วโมงเนี่ยครับ แต่ว่าถ้าเป็น Finance บัญชีแล้วก็ภาษี ผมจะนั่งฟังแบบอย่างตั้งใจแล้วก็จะพยายามคิดตามโดยตลอดครับ ว่าตัวเลขที่อาจารย์พูดเนี่ยมันมาจากตรงไหน หรือว่าถ้าไม่เข้าใจผมจะยกมือถามเลยว่าอาจารย์ครับเลขตรงนี้มันมาจากตรงไหนครับ ถ้าเราไม่ถามเราจะตามอาจารย์ไม่ทันเลย เพราะว่าอาจารย์ก็จะไปเร็วมากครับ
ครับ
อีกวิธีหนึ่งผมก็จะหาอาสาสมัครครับตั้งแต่มัธยมคนที่เรารู้จักเรามี connection กันอยู่เราก็จะช่วยสอนอันนี้ได้ไหมแบบพี่เรียน Finance หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ให้เขามาช่วยสอนแล้วก็เรียนนอกเวลาจากที่เรียนเพิ่มครับ มันเลยทำให้ผมผ่านมาได้ครับ
เพื่อนช่วยติวไหม
เพื่อนช่วยติวไหม ส่วนใหญ่ผมช่วยติวเพื่อนมากกว่าครับ <laughs> เอาจริงๆแล้วเพื่อนไม่ได้ช่วยในเรื่องการติว แต่ว่า เพื่อนอาจจะช่วยในเรื่องความเข้าใจ ถ้าเราไม่เข้าใจแล้วเราถามเพื่อนณตอนนั้นอย่างเงี้ยว่าอาจารย์ชี้ตรงไหนอยู่ สไลด์ตรงนี้พูดถึงอะไรแล้ว เพื่อนจะช่วยเราได้ แต่ว่าถ้าตอนสอบเนี่ยก็ส่วนใหญ่ผมจะเป็นติวให้เพื่อนมากกว่าครับ
น้องปอนครับ เรื่องของการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย เรื่องของการทำกิจกรรมต่างๆ มีรางวัลหรือว่าสิ่งที่เราภาคภูมิใจไหมครับ ที่เกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัย
ถ้าในรั้วมหาวิทยาลัยเลยผม อาจจะได้เมื่อปีที่แล้วครับผมได้รับเชิญไปพูดเป็นวิทยากรในงาน Open House ของมอครับเวทีใหญ่
ครับ
อันนี้ก็รู้สึกภาคภูมิใจอยู่ที่ว่าอย่างน้อยเขาก็ให้เราไป ให้แรงบันดาลใจน้องๆที่จะเข้ามาเรียนในมหาลัยอย่างเงี้ยครับก็ภูมิใจครับแล้วเป็นรางวัลนอกมหาลัยนะครับก็จะมีไปประกวดแผนนวัตกรรมหรือแผนธุรกิจต่างๆเงี้ยครับอย่างเช่นที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้เป็นแผนนวัตกรรมของ
อืม ครับ
ยู เอ็น ดี พี อย่างเงี้ยครับก็รู้สึกภูมิใจเหมือนกันที่เข้ารอบห้าทีมครับก็มีอีกอันนึงครับอันนี้เป็นของคณะเลย ผมประกวดแผนนวัตกรรม เพื่อสังคม ได้เข้ารอบสิบทีมครับจากประมาณยี่สิบกว่าทีมครับ
ปอนครับแผนนวัตกรรมคืออะไรครับผม
แผนนวัตกรรมเพื่อสังคมใช่ไหมก็คือการที่ เราคิด solution นะครับในการแก้ปัญหาใหม่ๆครับอย่างเช่นของผมทำเป็นถังขยะอัจฉริยะครับในการแยกขยะได้ แต่ผมก็จะบวกกับแผนธุรกิจก็คือเราจะนำขยะตรงนี้ครับที่ได้จากชุมชนครับถังขยะที่ผมบอกเนี่ยจะตั้งตามชุมชนต่างๆอย่างเช่นผมอาจจะตั้งสักสามชุมชนแรกก่อน แล้วเราก็เอาขยะเหล่านี้ที่มันถูกแยกนะครับไปขายครับและได้ส่วนหนึ่งก็จะกลับสู่เข้าบริษัทกับอีกส่วนหนึ่งแล้วก็จะเอาไปพัฒนาชุมชนต่อครับ
น้องปอนครับ เราทราบมานะครับว่าน้องปอนเนี่ยสามารถเล่นอะคูเลเล่ได้ แล้วนอกจากนั้นคือเกิดจากการเรียนรู้ด้วยตนเองด้วยนะครับ น้องปอนเล่าให้เราฟังนิดนึงครับว่าความคิดตรงนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ ถึงชอบเล่นอะคูเลเล่ได้
เหงาตอนนั้นผมเริ่มเล่นเนี่ยตอนตาบอดน่าจะประมาณปีหนึ่งได้ตอนนั้นเหงาครับเวลาเรากลับมาบ้านคือแต่ก่อนเรามองเห็นใช่ไหมเวลาเรากลับมาบ้านเราก็จะออกไปนอกบ้านไปหาเพื่อนแต่พอเรามองไม่เห็นครับเราก็เหมือนตัดขาดกับสังคมรอบบ้านไปเลยเพราะเราไม่แทบจะไม่ได้ออกไปไหนเลยเพราะกลับมาจากโรงเรียนก็ดึกแล้วไงครับเหงาก็เลยเอ๊ะเล่นดนตรีได้ไหมเล่นอะไรดีนะแล้วก็ลองเสิร์ชหาอินเทอร์เน็ตครับว่าเอ๊ะเล่นอะไรดีแบบมีอะไรแนะนำบ้างเนี่ยก็เลยไปเจออูคูเลเล่แล้วเราก็ชอบในเสียงที่มันกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมีความสดใสครับก็เลยชอบแล้วก็เริ่มฝึกด้วยตัวเองในการดู YouTube ครับ
แปลว่า YouTube เดี๋ยวนี้เป็นสื่อที่ช่วยให้เราเรียนรู้ได้ผ่านเสียงผ่านการ รับฟังใช่ไหมครับการเรียน YouTube ได้ข่าวว่าปอนเองก็ช่วยสอนให้คนอื่นด้วยใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับก็หลังจากที่เราพอมีความรู้พื้นฐานในการเล่นแล้วเราก็พร้อมที่จะแชร์ให้กับคนอื่นครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆพิการด้วยกันเองนะครับหรือบางทีเด็กแถวบ้านน้องเขาอยากเล่นเห็นเราเล่นแล้วก็พร้อมที่จะสอนแล้วก็แชร์ให้เขาครับ
เคยมีคนเขาบอกว่าคนตาบอดเท่านั้นที่สามารถสอนให้คนตาบอดด้วยกันได้อันนี้จริงไหมครับ
ผมว่าไม่จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คนอื่นก็สอนเราได้ครับ แต่ว่าถ้าคนตาบอดสอนคนตาบอดด้วยกันเอง มันอาจจะมีความเข้าใจที่มากขึ้นครับ ในการที่เราจะบอกเขาว่าจับตรงนี้นะ วางมือแบบนี้ บิดบิดแบบนี้อะไรเงี้ย อาจจะทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นครับ
น้องปอนครับ ยุ่งยากไหมครับกับการเรียนรู้ด้วยตนเองผ่าน YouTube โดยที่ไม่มีใครมาสอนเราอะครับ
ยุ่งยากไหมอะครับ ต้องยอมรับเลยว่ามีบ้างครับ ตอนนั้นผมเรียนอูคูเลเล่นะครับ บางคอร์ดเขาไม่ได้บอกว่าวางนิ้วแบบไหนอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็อาจจะทำให้เราไม่รู้ว่าเล่นยังไงครับ ก็อาจจะทำให้เราพลาดโอกาสที่จะเรียนรู้ตรงนั้นไปครับ แต่ว่าตอนนี้ครับ ก็ช่องที่ผมติดตามครับ เขาก็รู้ว่ามีคนตาบอดเข้ามาเรียนเขาด้วย เขาก็จะพยายามอธิบายอย่างละเอียดเลยว่านิ้วไหนวางยังไงอย่างเงี้ยครับ
ถือว่าการเล่นอะคูเลเล่นี่เป็นงานอดิเรกอันหนึ่งของปอนเลยเปล่าครับผม
ใช่ครับ
แล้วมีงานอดิเรกอื่นไหมครับที่ปอนสนใจและชอบทำอะครับ
ผมมีเลี้ยงสัตว์เลี้ยงด้วยครับ เป็น sugar glider ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็สนุกดีครับ ก็เป็นสัตว์ที่น่ารักพอสมควรเลยครับ ตอนนั้นก็อย่างที่บอกเหงาอีกครับ อูคูเลเล่แล้วก็ยังไม่หนำใจอยากเลี้ยงสัตว์ แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงหมาหรือแมวอย่างเงี้ย เราก็กังวลว่าเอ๊ะเราจะเก็บอึเขาไม่ได้อะไรเงี้ย อาจจะลำบาก
ครับ
อาจจะต้องรบกวนคนที่บ้าน เราอยากเลี้ยงสัตว์ที่มันเราสามารถจัดการเองได้ครับ ก็เลยไป search ใน YouTube เหมือนเดิมเลยว่า เอ๊ะ สัตว์เลี้ยงพันธุ์เล็กเนี่ยมีอะไรแนะนำบ้าง ก็มีหนูมีอะไรเงี้ย แต่เนื่องจากถ้าเป็นหนูครับ น้องจะเป็นสัตว์ที่ไม่ได้เข้าหาคนเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเป็นชูก้าเนี่ยน้องจะเข้าหาคนจะเล่นกับคนครับ ก็เลยเลือกที่จะเลี้ยงชูก้าครับ
อยากจะให้น้องปอนนะครับ ช่วยเล่าถึงน้องชูก้านี้ให้ฟังครับว่าเขามีลักษณะยังไงบ้างครับ
ถ้ารูปร่างเนี่ยก็จะมีลักษณะเหมือนหนูเลยครับ แต่ว่าตรงระหว่างขาหน้าขาหลังเขาเนี่ยจะมีพังผืดครับ สามารถกางออกมาเพื่อลู่ลมได้ไว้สำหรับร่อนครับ
อืม อืม ครับ
แล้วก็หางเขาจะยาวมาก ยาวกว่าตัวเขานิดนึงเลยด้วยซ้ำครับ ระหว่างจับต้นหางไปปลายหาง
อืม
สามารถเอาหางมาแตะหัวได้เลยครับ ยาวกว่า
อืม
ปอนเลี้ยงมากี่ตัวแล้วครับ
การเลี้ยง
ผมเลี้ยงสองตัวครับ แต่ว่าก็จะมีลูก พอมีลูกแล้วผมก็เอาไปขายครับ
อืม ครับ
มีแผนว่าจะทำเป็นธุรกิจเลยไหมครับการเลี้ยง
มีแผนไหม ใจจริงอยากทำครับ แต่ว่าถ้าน้องป่วยเรามีความลำบากในการดูแลน้องครับ อาจจะต้องให้คนตาดีช่วยสังเกต ผมก็เลยยังชั่งใจไว้อยู่ ตอนที่เลี้ยงมาไม่เคยป่วยเลย มีครั้งเดียวก็คือน้องทำร้ายตัวเองก็คือกัดหางตัวเองจนหางตัวเองขาดครับ ช่วงนั้นผมทำแผลเอง ทำเองทุกอย่างเลย
การเลี้ยงสัตว์ประเภทนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษยังไงบ้างไหมครับ
ไม่มีครับ ก็เหมือนสัตว์เลี้ยงทั่วไป เราก็ให้อาหารที่น้องสามารถทานได้นะครับ ไม่ให้แบบของกินของคน อย่างเช่นไส้กรอกก็อย่าไม่ต้องให้น้อง
อืม
แล้วก็อาจจะต้องเตรียมสืบค้นข้อมูลหน่อยว่าน้องสามารถกินอะไรได้บ้างเนี่ย เพราะว่าบางท่านก็อาจจะให้กินทุเรียน ซึ่งน้องไม่สามารถกินได้ครับ เราก็ต้องแบบ
อืม
ไปสืบค้นข้อมูลหน่อยว่าน้องเป็นสัตว์ยังไง เตรียมตัว ให้พร้อมในการเลี้ยงน้องเนี่ยครับ
ปอนครับการเล่นอะคูเลเล่และการเลี้ยงชูก้าปอนเรียนรู้อะไรจากการทำกิจกรรมสองอย่างนี้ครับ
ถ้าการเล่นอูคูเลเล่ผมรู้สึกว่าผมได้ฝึกความพยายามครับ แล้วก็อดทนในการซ้อมในการเล่น แต่ถ้าเป็นการเลี้ยงสัตว์ผมรู้สึกว่าผมใจเย็น ผมมีสมาธิ เพราะว่ามันก็จะมีกิจกรรมที่ผมทำอย่างเช่นการตัดเล็บชูก้าอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันต้องใช้สมาธิสูงมาก เพราะว่าเรามองไม่เห็นอย่างเงี้ย เราถ้าเราตัดพันเดียวคือเข้าเนื้อน้องเลยอย่างเงี้ยครับ
ครับ น้องปอนครับ หลังจากที่เรามีเวลาว่างในการเล่นดนตรีในการเลี้ยงสัตว์นะครับ ทีนี้ถามนะครับว่าช่วงที่ผ่านมาครับผลกระทบที่เกิดจากโควิดที่ผ่านมาส่งผลอะไรกับชีวิตเราบ้างไหมครับ
เรื่องเรียนกระทบหนักมากครับ เพราะว่าเราไม่ได้เรียน onsite เนาะ เปลี่ยนเป็นเรียนออนไลน์
ครับ
พอเรียนออนไลน์แล้วเวลาอะไรที่เราไม่เข้าใจอะครับ เราไม่สามารถที่จะถามใครได้เลย เพราะว่ารอบข้างเราไม่มีใคร พอเวลามันผ่านไปเราจบคาบเนี่ย พอเราไปถามเพื่อนอะ เพื่อนก็จะไม่ได้แล้ว เพราะเพื่อนก็จะลืมไปแล้ว แต่ถ้าเราเรียน onsite อะครับ เราสามารถหันไปถามเพื่อนได้เลยว่าอาจารย์พูดถึงตรงไหนอะ หน้าไหนอะไรอะครับ ก็จะมีเรื่องการปรับตัวอีกรอบนึงในการเรียนรูปแบบออนไลน์
แล้วน้องปอนเองปรับตัวยังไงครับ เพื่อที่จะคลายข้อสงสัยเวลาเราไม่เข้าใจหรือว่าในประเด็นที่อาจารย์อธิบายแล้วเราไม่เข้าใจ
จดเลคเชอร์ครับ ถ้าคนปกติอาจจะจดเลคเชอร์ตามความเข้าใจใช่ไหม แต่ผมว่าจะจดเลคเชอร์ตรงที่เราไม่เข้าใจครับ
ครับ
สมมติเขาพูดเรื่องการคิดภาษีนิติบุคคลอย่างเงี้ย ผมก็จะเขียนเลยว่าคิดภาษีนิติบุคคล เขียนเป็นข้อๆมาเลย แล้วผมก็จะไปไล่ถาม ถามเพื่อนบ้าง ถามอาจารย์บ้างอย่างเงี้ยครับ
ปอนครับผลการเรียนเป็นยังไงบ้างครับช่วงที่เรียนออนไลน์
ก็ยังทรงๆนะ คือไม่ได้ลดลง แล้วก็ไม่ได้เพิ่มขึ้น ก็คือปกติครับ เพราะว่าปรับตัวได้เร็วด้วยครับ
แปลว่า
ตอนนั้นโปรแกรม Zoom อ่ะเราไม่เคยรู้จักเลย Google Meet เราไม่เคยรู้จักเลย
ครับ
เราไม่รู้ว่ามันเข้าถึงด้วยหรือเปล่า เราก็ยังไม่รู้ไงครับ ถ้า เราไม่ได้เตรียมตัวก่อน ผมว่าก็อาจจะพังครับ
น้องปอนครับ น้องปอนอยากจะให้สังคมไทยนะครับ ในปัจจุบันมองคนพิการแบบไหนครับ แล้วก็ควรให้การสนับสนุนคนพิการนี่ยังไงบ้างครับ
ถ้าสิ่งที่สำคัญผมอยากให้เคารพสิทธิพื้นฐานของคนพิการนะครับ ว่าคนพิการเนี่ยก็ยังมีสิทธินะ
ครับ
ยังมีหน้าที่ อย่างเช่นสิทธิบนร่างกายเนื้อตัวของคนพิการเนี่ยครับ คนพิการไม่ควรรู้เรื่องเพศนะ ทั้งนั้นที่จริงแล้วคนพิการก็มีสิทธิที่จะเรียนรู้เรื่องเพศ เพื่อจะได้ไปป้องกันได้ถูกวิธีอะไรเงี้ย หรือมีความเชื่อที่ผิดๆว่าคนพิการไม่ควรมีลูก เพราะเดี๋ยวมีลูกออกมาเนี่ยจะเป็นคนพิการเหมือนกัน ซึ่งที่จริงแล้วมันสามารถพิสูจน์ได้จากหลักวิทยาศาสตร์ ถ้าเราไปปรึกษาหมอก่อนว่าถ้าเราไม่ได้เป็นกรรมพันธุ์เนี่ยลูกเราก็อาจจะไม่ได้เป็นคนพิการเหมือนกันอย่างเงี้ยครับ
ครับ
หนึ่งเลยก็คือให้เคารพสิทธิครับ แล้วก็สองเลยอะครับ ผมอยากจะให้เข้าใจครับ อาจจะไม่ต้องเข้าข้างแต่ขอให้เข้าใจครับ ว่าทำไมคนพิการต้องทำแบบนี้ ต้องเป็นแบบนี้ ต้องมีวิธีแบบนี้ ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดนะครับ เช่นทำไมคนตาบอดอย่างเราต้องใช้ไม้เท้าอย่างเงี้ยครับ
ครับ
บางคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจเลยว่าแล้วทำไมต้องใช้ไม้เท้าแล้วไม้เท้าช่วยอะไรเรา อันนี้ก็อยากจะให้เข้าใจในบริบทของเรามากขึ้นครับ ผมเคย
อืม
มีเพื่อนตอนมหาลัยเคยถามผมด้วยนะครับว่าผมทานข้าวยังไง คือเขาก็ไม่ได้ผิดเขาแค่ไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่ได้ใกล้ชิดกับคนพิการครับ ก็เลยทำให้การสื่อสารมันอาจจะดูห้วนๆไปหน่อยว่ากินข้าวยังไง ทั้งที่จริงแล้วเราก็เหมือนเพื่อนปกติ ก็คือกินข้าวได้ปกติครับ ก็อาจจะให้เข้าใจมากขึ้นครับ
อืม
ปอนครับ คุณค่าของคนอยู่ที่ไหนครับ
คุณค่าของคนผมว่าอยู่ที่การกระทำครับ ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ครับ แล้วสิ่งที่เราทำตอนนั้นน่ะ มันมีคุณค่าหรือเปล่าครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ตัวผมเองยึดถือการให้คุณค่าตัวเองครับ ถ้าตัวเราเองไม่ให้คุณค่าตัวเอง เราไม่เชื่อมั่นในตัวเองครับ ผมเชื่อว่าไม่มีใครมาเชื่อมั่นในตัวเราได้ครับ เพราะเรายังไม่เชื่อมั่นในตัวเองเลย
อยากให้ปอนบอกเล่าเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจ Social Enterprise ที่ตอนนี้กำลังจัดทำหรือจัดตั้งกับเพื่อนๆได้ไหมครับ บอกเล่าคร่าวๆให้เรารู้จักนะครับ
ได้ครับ คือตั้งแต่ที่ผมบอกว่าผม มี passion ในการเรียนคณะนี้แล้วก็เอกเนี่ยครับ มาจากผมอยากจะลุกขึ้นมาช่วยเหลือสังคมบ้างโดยตัวผมเองครับ ก็มี passion นี้มาโดยตลอดครับ จนเมื่อประมาณ เทอมที่แล้วครับ ผมได้เจอกับพี่คนนึงครับ เขาทำธุรกิจเพื่อสังคมอยู่ครับ ชื่อบริษัทดีมีสุขไม่จำกัดครับ
ครับ
พี่คนนี้ครับก็มาคุยกับผม เขาบอกว่า เอ้ย เขาอยากเห็นบริษัท เอส อี ที่ทำจากคนพิการจริงๆ เขาอยากเห็น ผมก็บอกเหมือนกันเลยพี่ ผมก็อยากเห็นเหมือนกันเลย งั้นเรามาร่วมกันไหมครับ ก็เลยเริ่มจากสตาร์ทจากตรงนั้นเลยครับ ผมก็เลยเริ่มที่จะไปหา เพื่อนนะครับ ที่สนใจที่อยากจะเข้ามาทำด้วยกันเนี่ย ได้มาอีกประมาณห้าคน รวมผมเองก็เป็นหกคนครับ เริ่มที่จะก่อตั้งบริษัทตัวนี้ครับ แล้วก็ vision ของบริษัทเราต้องการที่จะพัฒนาสินค้าหรือการบริการของคนพิการแบบให้มันมีคุณภาพ แล้วก็มีความน่าสนใจให้มันทัดเทียมกับสินค้าหรือการบริการของคนปกติครับ อันนี้อาจจะเห็นได้ชัดเลยว่าถ้าเป็นสินค้าของคนพิการส่วนใหญ่ คนไทยยังซื้อเพราะความสงสารอยู่ครับ ยังซื้อเพราะความเห็นใจอยู่ครับ
ครับ
ซึ่งมันไม่ยั่งยืนครับ เราต้องการให้เขารู้ว่าสินค้ามันสามารถพัฒนาได้ ภาพของผมที่อยากจะให้เห็นก็คือเขาซื้อด้วยความเต็มใจครับ อยากซื้อเพราะว่ามันดีครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ได้ทำการรีคูดสินค้าอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ตัวนะครับ แต่ว่าตัวแรกที่เสร็จออกมาแล้วเนี่ย คือชาใบฟิกครับ ซึ่งตัวชาใบฟิกเนี่ยผม ได้ไปพัฒนาร่วมกับสมาคม คนพิการที่อยู่ที่สุพรรณครับ เป็นคนพิการวีลแชร์ครับ เขาปลูก เขาปลูกต้นฟิกครับ เพื่อขาย ผมก็เลยนำตัวใบเนี่ยมาทำเป็นชา แล้วก็มาออกแบบแพคเกจจิ้งใหม่ วางโครงสร้างราคาใหม่ แล้วก็ทำการตลาด น่าจะประมาณปลายเดือนนี้น่าจะเริ่มลงขายครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ที่เพจปลุกพลังธุรกิจเพื่อสังคมครับ
ได้ครับ ก็ใครสนใจก็เข้าไปดูเพจของน้องปอนได้นะครับ น้องปอนครับ น้องปอนได้ มีแนวคิดในการก่อตั้งบริษัทเพื่อที่จะดำเนินธุรกิจนะครับ ทีนี้ถามต่ออีกนิดนึงนะครับ ความฝันของน้องปอนนะครับ ในอนาคตข้างหน้า หรือสิ่งที่น้องปอนอยากจะทำหลังจากนี้มีไหมครับ
ตอนนี้ก็ผมก็ยังโฟกัสกับตัวบริษัทตัวนี้อยู่ครับ อยากจะให้ มันออกมาเป็นรูปเป็นร่าง แล้วก็อยากจะสร้าง social impact จริงๆครับ
ครับ
อยากให้ปอนเล่าคำว่า social impact ของปอนที่หมายถึงอะไรอะครับ
คือการแก้ปัญหาแล้วก็ปัญหานั้นนะมันอาจจะไม่ได้ถูกหายไปเลย แต่มันอาจจะทำให้ลดลง แล้วทำให้อย่างในเคสนี้ก็เป็นคนพิการ คนพิการเหล่านั้นอาจจะมีชีวิตที่มีคุณภาพมากขึ้นครับ ผมอยากเห็นแค่นี้เลยครับ เพราะว่าคนพิการในเมืองครับอาจจะเข้าถึงในการจ้างงานมาตราสามสิบห้าเนาะหรือเข้าถึงในการจ้างงานต่างๆแต่ถ้าลองมองไกลไปกว่านี้ครับ คนพิการที่อยู่ตามต่างจังหวัดครับเขาไม่ได้เข้าถึงสิทธิเหล่านี้ เราก็อยากที่จะเข้าไปพัฒนาร่วมกับเขาเพื่อให้เขาได้มีชีวิตที่มีคุณภาพมากขึ้นครับ
น้องปอนครับ สุดท้ายนี้นะครับ อยากจะให้น้องปอนได้ฝากแง่คิด หรือว่าฝากประเด็นการใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุข ให้เป็นน้องปอนในปัจจุบันนะครับ
ถ้าแนวคิดที่ผมยึดถือมาโดยตลอดเลยครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่เชื่อในเรื่องคำว่าให้โอกาส เพราะว่าผมรู้สึกว่าโอกาสมันไม่ได้มาเพราะอยู่ดีมันก็มา
ครับ
มันมาจากการกระทำของเราครับ ทำไมผมถึงเข้ามหาลัยได้ เพราะว่าผมเตรียมตัวครับ
ครับ
ทำไมผมถึงเปิดบริษัทได้ เพราะว่าผมเตรียมตัวหาความรู้ถึงจะเปิดบริษัทได้ครับ ทำไมผมถึงได้รางวัลโล่พระราชทาน เพราะว่าผมทำผลงานมาก่อนหน้านี้ครับ เห็นไหมครับ โอกาสมันไม่ได้ลอยมาครับ
ครับ
มันคือสิ่งที่เราทำครับ ถ้าสังคมมันดีครับ จะไม่มีการให้โอกาสใครครับ เพราะว่าทุกคนก็จะมีสิทธิที่เท่าเทียมกันครับ
สุดยอดครับ เป็นวันที่เราได้เรียนรู้แล้วเราได้พูดคุยกับน้องปอน ฟังทัศนคติเรื่องราวต่างๆ โดยส่วนตัวผมเจอน้องปอนหรือว่าทุกครั้งที่ฟังปอนพูดผมรู้สึกว่าน่าประทับใจนะ เป็นเด็กที่มีความคิดผู้ใหญ่มาก แล้วก็มีแง่มุมในการมองชีวิตที่น่าสนใจหลายๆประเด็นว่าในความน่ารักในความตรงไปตรงมาของปอน ปอนจะบอกอะไรที่จับต้องได้ จะมองเห็นว่าเขารู้สึกยังไง
ครับ
เขารับรู้อะไร เขาพูดแบบชัด ฟังแล้วเคลียร์นะครับไม่มีอะไรกับแบบว่าทำนองประดิษฐ์
ครับ
ดังนั้นคือสิ่งที่ปอนพูดวันนี้ทั้งหมดและเรื่องราวที่ปอนแชร์หรือแบ่งปันให้พวกเราขอบคุณมากจริงๆนะครับ นั่นก็คือคอนเซปต์ของรายการของเราสู้ด้วยใจไปด้วยกัน โอกาสไม่ได้เป็นสิ่งที่หล่นมาจากท้องฟ้า แต่เป็นความพยายามที่เราต้องไปไขว่คว้ามาเอง ใช่ไหมครับปอน
ใช่ครับ
ขอบพระคุณปอนมากๆครับ
และในโอกาสนี้นะครับ ทางรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันของเรานะครับ ต้องขอขอบพระคุณคุณพชร ด่านประภา หรือน้องปอนเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้เสียสละเวลามาให้สัมภาษณ์ และก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในรายการของเราวันนี้นะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณครับ
ครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ
สำหรับช่วงถัดไปของรายการนะครับ เป็นการนำข่าวสารเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการมาเล่าสู่กันฟังนะครับ รวมไปถึงข่าวการศึกษาของประเทศไทยด้วยนะครับ ว่าในยุคปัจจุบันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆ กับการศึกษาหรือกับคนพิการบ้างนะครับ
ช่วง บอกข่าว เล่าเรื่อง กับข่าวสารที่น่าสนใจของคนพิการในยุคปัจจุบัน
วันนี้นะครับรายการของเราได้หยิบข่าวการจัดกิจกรรมพิเศษตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้ธีม สาม ทศวรรษ สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ หรือกรต.สู่ตลาดทุนดิจิทัลอย่างยั่งยืนมาเล่าสู่กันฟังนะครับ โดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ หรือกรต.เปิดกิจกรรมพิเศษตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในโอกาสครบรอบก่อตั้ง สามสิบ ปีพร้อมรับความท้าทายสู่โลกใหม่ในตลาดทุนดิจิทัลกับก้าวต่อไปที่ไม่เหมือนเดิม ชูด้าน อี เอส จี ผลักดันภาคธุรกิจคำนึงถึงการประกอบธุรกิจด้วยธรรมาภิบาล รับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมนะครับ ซึ่งกิจกรรมสำคัญในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ได้แก่งานเสวนาก้าวต่อไปของตลาดทุนไทยในทศวรรษหน้า โดยเรียนเชิญนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวปาฐกถาพิเศษและอดีตเลขาธิการกลต.ร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองและถ่ายทอดประสบการณ์ในการกำกับดูแลและพัฒนาตลาดทุนผ่านความท้าทายจากปัจจัยแวดล้อมต่างๆ พร้อมทั้งให้มุมมองและข้อเสนอแนะเพื่อนำไปสู่การพัฒนาตลาดทุนให้เติบโตอย่างเข้มแข็งและยั่งยืนนะครับ ภายใต้ความท้าทายในโลกการเงินยุคใหม่และ เอส อี ซี FinTech Seminar งานสัมมนาที่ระดมผู้เชี่ยวชาญจากภาครัฐและเอกชนแนวหน้าของประเทศจนถึงระดับโลกมาร่วมแลกเปลี่ยนความเห็นและประสบการณ์ในมุมมองใหม่เกี่ยวกับเทรนด์ของเทคโนโลยีทางการเงิน การนำบล็อกเชนและสินทรัพย์ดิจิทัลมาประยุกต์ใช้เพื่อเป็นประโยชน์กับธุรกิจและสังคม รวมทั้งตลาดทุนไทยด้วยนะครับ พร้อมชูด้าน อี เอส จี กิจกรรมพิเศษส่งเสริมสนับสนุนให้ภาคธุรกิจในตลาดทุนผนวกปัจจัยธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมและสังคมเข้าไปในกระบวนการประกอบธุรกิจเพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติด้วยการริเริ่มรวมทั้งโครงการรางวัลองค์กรต้นแบบความยั่งยืนตลาดทุนไทยด้านสนับสนุนคนพิการ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยนะครับ โดยจัดให้มีการมอบรางวัลองค์กรต้นแบบความยั่งยืนตลาดทุนไทยด้านสนับสนุนคนพิการให้กับองค์กรที่เกี่ยวข้องในตลาดทุนเพื่อเชิดชูเกียรติและส่งเสริมให้ภาคธุรกิจในตลาดทุนไทยมีศักยภาพในการสนับสนุนกลุ่มผู้เปราะบางและผู้พิการเพิ่มมากขึ้น รวมถึงโครงการออนไลน์มาร์เก็ตเพจโดยจับมือกับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวเพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการวิสาหกิจเพื่อสังคมหรือ เอส อี นะครับและผู้ประกอบการในกลุ่มเปราะบางจำนวนกว่า สามร้อย รายได้มีโอกาสในการจำหน่ายสินค้าและขยายธุรกิจผ่านแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซรวมทั้งเพื่อสนับสนุนให้ เอส เอ็ม อี สามารถต่อยอดในการเตรียมความพร้อมสำหรับการระดมทุนในตลาดทุนดิจิทัลได้ด้วยนะครับและนอกจากนี้นะครับกรต.ยังมีแผนจัดตั้งทุนวิจัยเพื่อมอบให้แก่คณาจารย์นิสิตและนักศึกษาในการผลิตงานวิจัยรวมทั้งเสริมสร้างความร่วมมือในการผลิตงานวิจัยร่วมกับสถาบันวิจัยหรือมหาวิทยาลัยทั้งในและต่างประเทศเพื่อยกระดับการผลิตงานวิจัยด้านนโยบายตลาดทุนออกสู่สังคมมากขึ้นด้วยนะครับและยังขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาและตอบแทนสังคมส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชนและเพื่อประโยชน์สาธารณะโดยบริจาคเงินให้กับมูลนิธิหรือหน่วยงานทางด้านการแพทย์การช่วยเหลือชุมชนและสังคมและการศึกษารวม สิบ แห่งผ่าน หก โครงการสามทศวรรษกรต.เพื่อตลาดทุนเพื่อสังคมนะครับขอขอบคุณที่มาของข่าวนะครับหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ ครั้งหน้านะครับรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันของเราจะนำคุณผู้ฟังทุกท่านไปฟังเรื่องราวของบุคคลท่านใดรอติดตามรับฟังได้ในรายการของเรานะครับสำหรับวันนี้รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันได้หมดเวลาลงแล้วคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ใหม่ทุกวันเสาร์อาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ